ใครใช้ DJI OSMO Pocket สาม อยู่ คลิปนี้เราจะมาแนะนำชุด kit ฟิลเตอร์ที่จะช่วยให้การถ่ายวีดีโอจาก DJI OSMO Pocket สาม สวยขึ้น เซตฟิลเตอร์ตัวนี้จะเป็นของ K and F Concept นะครับ ซึ่งเป็นชุด kit นะครับ ฟิลเตอร์จะมีให้มาถึง สาม แบบ หนึ่ง เอ็น ดี Filter หนึ่งถึงห้า Stop สอง ซี พี แอล และ สาม Black Mist ฟิลเตอร์ทั้ง สาม ตัวจะเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ สามารถนำไปแปะที่หน้าเลนส์ได้เลย ตอนกล้องพับเก็บก็ไม่ติดฟิลเตอร์นะครับ ใครใช้ตัวไหนบ่อยๆเนี่ยจะใส่คาไว้กับกล้องเลยก็ได้ ทีนี้เรามาดูกันว่าฟิลเตอร์แต่ละชนิดเนี่ยส่งผลยังไงกับภาพแบบรวดเร็วเข้าใจง่าย เราขอเริ่มจาก เอ็น ดี หนึ่งถึงห้า Stop ก่อนนะครับ เอ็น ดี Filter เนี่ยอธิบายง่ายๆ ก็เหมือนเราใส่แว่นดำให้กับกล้องนะครับ ซึ่งในงานวิดีโอเนี่ยถ้าเราต้องการ motion blur แบบ cinematic เราก็ต้องใช้ Speed Shutter เป็น สอง เท่าของ frame rate ใช่ไหม เอ็น ดี Filter เนี่ยแหละจะมาช่วยตัดแสงในสภาพแวดล้อมที่มีแสงเข้มข้นทำให้เราใช้ Speed Shutter ได้ตามสูตรที่เพิ่งบอกไป ตัวฟิลเตอร์ของ K and F Concept เนี่ยสามารถหมุนปรับ Stop ได้ที่ตรงหน้าฟิลเตอร์ได้เลยนะครับสำหรับคนนิ้วใหญ่ก็จะหมุนยากนิดนึงนะครับเพราะฟิลเตอร์เขาเล็กมาก ฟิลเตอร์ชนิดที่ สอง ที่ให้มาก็คือ ซี พี แอล ฟิลเตอร์ตัวนี้การทำงานของเขาคือลดแสงสะท้อนตามกระจกผิวน้ำหรือพื้นผิวที่มีความมันเงา บางมุมก็สามารถลบแสงสะท้อนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในบางมุมก็ช่วยลดแสงสะท้อนได้ในระดับหนึ่ง วิธีการใช้งานแล้วก็แค่หมุนหน้าฟิลเตอร์แบบช้าๆนะครับ แสงสะท้อนที่เราต้องการเนี่ยมันจะค่อยๆจางหายไป ฟิลเตอร์ชนิดสุดท้ายเลยคือ Black Mist ฟิลเตอร์มหาชนพิมพ์นิยมนะครับ เพราะมันจะช่วยให้วิดีโอของเราเนี่ยดูฟุ้งนุ่มละมุนตา นี่คือการทำงานของ Black Mist Filter นะครับ ซึ่งฟิลเตอร์ Black Mist เนี่ยทุกวันนี้เราก็ใช้เป็นประจำในการถ่ายวิดีโอ ข้อควรระวังในการใช้ฟิลเตอร์เซตนี้มีอยู่ข้อเดียวเลยคือระวังหล่นหายนะครับ เพราะขนาดเขาเล็กมาก